สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งแสงธรรม ที่เราจะมาร่วมกันเปิดประตูหัวใจ ด้วยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ไม่เพียงแต่ชี้ทางชีวิต ให้ก้าวเดินอย่างมั่นคง แต่ยังปลุกพลังแห่งศรัทธา ความเมตตา และความสงบในใจของเราเอง เช้านี้ไม่ใช่เพียงเช้าที่พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า แต่คือเช้าที่เรามีโอกาสตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ได้หายใจ ได้เห็นแสงแรกแห่งวัน และได้เลือกว่าจะเริ่มต้นชีวิตวันนี้อย่างไร พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าการเริ่มต้นที่ดี จะนำพาชีวิตไปสู่เส้นทางที่งดงาม และในวันนี้ เราจะได้พูดคุยถึงเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยนึกถึง ว่ามีคุณค่า ประเสริฐ และยิ่งใหญ่กว่าการเดินทางแสวงบุญทั้งชีวิต เพราะแท้จริงแล้ว บุญนั้นไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้ซ่อนอยู่ตามภูเขาหรือถ้ำลึก ไม่ได้อยู่เพียงในวัดใหญ่หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่บุญที่แท้จริง อยู่ตรงที่เราจะเลือกทำ ตั้งแต่เช้าวันนี้ อยู่ตรงที่เราจะใช้ใจและชีวิตของเรา ให้เป็นเครื่องมือแห่งบุญ ทุกลมหายใจที่ตื่นขึ้นมา ลองจินตนาการดูสิครับ หากทุกเช้าที่เราลืมตาขึ้นมา เราได้สร้างบุญ ได้สร้างความดี ได้ตั้งใจปรารถนาดีต่อผู้อื่น ได้แผ่เมตตาให้กับสรรพชีวิต บุญนั้นจะค่อยๆรวมพลัง งอกงาม และส่องสว่างในใจเรา จนกลายเป็นเสบียงธรรมที่ติดตัวไปทั้งชีวิต และนี่เองคือหัวข้อสำคัญที่เราจะได้พูดคุยกัน ตื่นเช้าเริ่มด้วยสิ่งนี้ บุญประเสริฐยิ่งกว่าการจาริกแสวงบุญทั้งชีวิต เมื่อเราตื่นเช้า ลมหายใจแรกของวันคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด เพราะมันคือการบอกเราว่า เรายังมีชีวิตอยู่ เรายังมีโอกาสที่จะทำความดี เรายังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าวันเมื่อวานจะเต็มไปด้วยความผิดพลาด ความทุกข์ใจ หรือความเหน็ดเหนื่อยเพียงใด แต่เช้าวันนี้คือพื้นที่ว่างเปล่า ที่เราสามารถเขียนเรื่องราวใหม่ของชีวิตด้วยมือของเราเอง สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเรา ไม่ใช่การวิ่งตามบุญที่อยู่ไกลโพ้น แต่คือการหันมามองใกล้ๆ มองลึกเข้าไปในใจตนเอง และใช้โอกาสที่ตื่นเช้ามา เติมเต็มชีวิตด้วยความดีงามที่เรียบง่าย แต่มีคุณค่ามหาศาล เมื่อเราลืมตาขึ้น สิ่งแรกที่เราสามารถทำได้คือการ ระลึกถึงคุณความดี ทั้งคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ รวมถึงคุณของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งหลาย การเริ่มต้นด้วยความกตัญญู คือบุญแรกที่สว่างไสว เปรียบเหมือนการจุดแสงเทียนในใจ ที่จะส่องนำเราไปตลอดทั้งวัน จากนั้นเราอาจใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ตั้งจิตอธิษฐาน แผ่เมตตา อวยพรให้ตัวเราเองและสรรพชีวิตทั้งหลาย ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย มีความสุข และก้าวเดินอยู่บนหนทางที่ถูกต้อง แม้เพียงความคิดที่เป็นกุศลเช่นนี้ ก็กลายเป็นบุญใหญ่หลวง มากกว่าการเดินทางไกลเป็นพันๆกิโล โดยไร้ใจแห่งเมตตา และที่สำคัญ การเริ่มต้นเช้าด้วยความสงบ ด้วยการหายใจอย่างรู้ตัว หรือเพียงการนั่งเงียบๆเพื่อให้ใจเรานิ่งลง ก็คือการสร้างบุญให้กับตัวเอง บุญที่ไม่ต้องเสียเงินทอง ไม่ต้องออกแรงมากมาย แต่กลับเปลี่ยนทั้งวันของเราให้เต็มไปด้วยพลังที่ดี บุญในยามเช้าเช่นนี้ อาจดูเหมือนเล็กน้อย แต่แท้จริงแล้ว มันคือหลักฐาน คือเสบียง และคือแรงส่งที่จะทำให้เราก้าวผ่านทั้งวันด้วยความมั่นคง ใจที่สงบตั้งแต่เช้า จะเป็นเหมือนกรอบคุ้มภัย ป้องกันเราจากอารมณ์โกรธ ความเครียด และความทุกข์ที่อาจถาโถมเข้ามา เพราะฉะนั้น การเริ่มต้นเช้าด้วยสิ่งเล็กๆที่เป็นกุศล คือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ บุญที่ไม่เพียงทำให้ใจเราเบิกบาน แต่ยังเป็นบุญที่แผ่กว้างออกไปสู่คนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน และผู้คนที่เราได้พบเจอ เพราะเหตุใดหรือ ทำไมบุญเล็กๆที่เราทำในยามเช้า จึงถือว่ามีค่ายิ่งกว่าการเดินทางแสวงบุญทั้งชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญเกิดจากเจตนา ไม่ใช่จากระยะทางที่เราเดิน ไม่ใช่จากจำนวนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปถึง และไม่ใช่จากพิธีกรรมที่ใหญ่โตเพียงใด แต่บุญแท้เกิดจากความตั้งใจบริสุทธิ์ที่เราได้ทำด้วยกาย วาจา และใจ การแสวงบุญไปในที่ไกลโพ้น อาจทำให้ใจเราเกิดศรัทธา แต่ถ้าขาดความตั้งใจจริง ขาดการเปลี่ยนแปลงในใจ บุญที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงชั่วครู่ ไม่อาจติดตามเราไปตลอดชีวิต ตรงกันข้าม การเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยใจที่เมตตา ด้วยการสวดมนต์ ภาวนา แผ่เมตตา หรือแม้เพียงการตั้งจิตให้อภัย การเลือกพูดจาด้วยความอ่อนโยน สิ่งเหล่านี้คือบุญที่งอกงามจริง เพราะมันเปลี่ยนแปลงใจเราในปัจจุบัน และส่งผลต่อการกระทำตลอดทั้งวัน ลองพิจารณาดูสิครับ หากเราตื่นเช้าแล้ว เริ่มต้นด้วยความโมโหความเร่งรีบ หรือการปล่อยใจให้จมอยู่กับความคิดลบ ทั้งวันของเราก็มักเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความหงุดหงิด และการสร้างอกุศล โดยไม่รู้ตัว แต่หากเช้าวันนั้น เราเริ่มด้วยการตั้งใจทำบุญด้วยใจสงบ แม้เพียงน้อยนิด วันทั้งวันก็จะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังที่ดี นี่คือเหตุผลว่าทำไมบุญในเช้าวันใหม่ จึงประเสริฐ เพราะมันเป็นเหมือนการวางรากฐาน เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าเช้าใดเราเริ่มต้นด้วยการรดน้ำ ใส่ปุ๋ย ดูแลต้นไม้นั้น ตลอดวันมันก็จะยืนต้นงดงาม ผลิดอกออกผล แต่ถ้าเช้าวันใดเราไม่ดูแลเลย ต่อให้ตอนเย็นจะพยายามรดน้ำมากเพียงใด ต้นไม้ก็อาจแห้งเหี่ยวไปแล้ว บุญเช้าคือการปลุกดวงจิตให้ตื่น ให้สว่าง ให้พร้อมที่จะเผชิญสิ่งต่างๆด้วยปัญญา และด้วยเมตตา และเพราะมันเป็นการเริ่มต้นวัน จึงมีอานุภาพสืบต่อไปตลอดทั้งวัน ไม่เหมือนการแสวงบุญเพียงชั่วคราว ที่แม้จะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่เพียงใด แต่หากใจเราไม่เปลี่ยน ผลบุญก็ไม่ติดตามเรา ดังนั้น การสร้างบุญในเช้าแต่ละครั้ง จึงเสมือนการทำบุญตลอดทั้งวัน และเมื่อวันแล้ววันเล่าผ่านไป บุญเล็กๆเหล่านี้ก็จะทับถม งอกเงย กลายเป็นบุญมหาศาล ที่มีคุณค่าลึกซึ้งกว่าการเดินทางไปกราบไหว้เพียงครั้งสองครั้ง แม้จะไกลเพียงใดก็ตาม เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าบุญยามเช้าคือการวางรากฐาน ให้ชีวิตทั้งวัน คำถามต่อมาก็คือ แล้วสิ่งใดบ้างที่เราสามารถทำได้ เพื่อให้บุญนั้นเกิดขึ้นจริงในเช้าวันใหม่ของเรา แท้จริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องเตรียมพิธีรีตองมากมาย เพราะบุญนั้นอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด อยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราทำด้วยใจที่ตั้งมั่นและเมตตา สิ่งแรกที่ควรทำคือการกราบไหว้บูชาพระรัตนตรัยตั้งแต่เช้า อาจเพียงสวดมนต์สั้นๆบทใดบทหนึ่ง หรือกล่าวระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เพียงเท่านี้ใจเราก็จะสงบ มีที่พึ่งพิง เหมือนมีแสงนำทางให้ทั้งวัน ถัดมา หากใครมีพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่บ้าน การกราบพ่อแม่ในตอนเช้าถือว่าเป็นบุญใหญ่อย่างยิ่ง เพราะท่านคือพระอรหันต์ในบ้าน การกราบด้วยใจเคารพ พร้อมคำพูดอ่อนโยนเช่น ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรง สิ่งเล็กๆเช่นนี้ กลับเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการเดินทางไกลไปกราบใครอื่น เพราะบุญกันอยู่นั้นประเสริฐที่สุด อีกสิ่งหนึ่งที่ทำได้ง่าย คือการแผ่เมตตาตั้งแต่ตื่นนอน ก่อนจะออกไปทำงานหรือเรียนหนังสือ เราอาจนั่งเงียบๆหลับตา แล้วตั้งจิตปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุข ปราศจากทุกข์ หรืออย่างน้อย เราอวยพรให้คนในครอบครัวของเรา เพื่อนร่วมงานของเรา ผ่านวันนั้นไปอย่างราบรื่น เพียงความคิดเช่นนี้ ก็คือบุญที่ยิ่งใหญ่แล้ว ส่องแสงแวววาวสำหรับบางคน การเริ่มต้นเช้าด้วยการให้อภัย ก็เป็นบุญที่ลึกซึ้งไม่แพ้กัน เพราะในชีวิตประจำวัน เรามักเจอเรื่องที่ค้างคาใจ คำพูดที่บาดลึก หรือการกระทำที่ทำให้เจ็บปวด หากเช้าวันใหม่ เราสามารถปล่อยวาง ให้อภัย ไม่เก็บความโกรธไว้ ใจเราก็จะเบาสบาย บุญนี้จะส่งผลให้ชีวิตเราโปร่งใส เบิกบาน และสุดท้าย อย่าลืมว่าการเริ่มเช้าด้วยการพูดจาดีๆ ก็เป็นบุญเหมือนกัน การกล่าวถ้อยคำไพเราะ ให้กำลังใจคนที่เรารัก หรือแม้แต่การยิ้มให้คนรอบข้าง สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือการสร้างความสุขให้ผู้อื่น ซึ่งก็คือบุญที่แท้จริง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย ไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องเดินทางไปไกล เพียงใช้ใจของเราเป็นตัวสร้างบุญ เช้าวันใดที่เราเริ่มด้วยสิ่งเหล่านี้ ชีวิตทั้งวันก็จะเหมือนมีร่มเงาแห่งบุญคุ้มครอง และเมื่อวันแล้ววันเล่า บุญเล็กๆเหล่านี้จะสะสม กลายเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ บุญที่เราทำในยามเช้า เปรียบเสมือนการเตรียมเสบียงก่อนออกเดินทางไกล เพราะชีวิตของเราก็เหมือนการเดินทาง ที่เต็มไปด้วยเส้นทางที่คดเคี้ยว มีทั้งทางราบเรียบและทางชัน มีทั้งแดดร้อนและฝนตก หากเรามีเสบียงพร้อมตั้งแต่เริ่มออกเดินทาง ไม่ว่าหนทางจะไกลเพียงใด เราก็ยังคงก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง เช่นเดียวกัน หากเราตื่นเช้ามาโดยไม่มีบุญในใจ เราก็เหมือนนักเดินทางที่ออกไปโดยไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำติดตัว เพียงไม่กี่ก้าวก็อ่อนล้า เมื่อเจออุปสรรคก็หมดแรง แต่หากเรามีบุญจากการทำสิ่งเล็กๆในยามเช้า บุญนั้นจะคอยเป็นพลังหล่อเลี้ยงใจ เป็นเหมือนน้ำคอยดับความกระหาย เป็นเหมือนอาหารที่เติมแรงให้เราเดินต่อไป บางคนอาจเข้าใจผิดว่า บุญต้องทำใหญ่โตจึงจะได้ผล แต่ความจริงแล้ว บุญที่ทำทุกเช้า แม้เพียงเล็กน้อย ก็เหมือนการเก็บเสบียงวันละนิด วันแล้ววันเล่า เสบียงนั้นก็จะทับถมมากขึ้น จนมากพอที่จะพาเราเดินทางได้ไกลกว่าที่คิด ลองนึกถึงชาวนาที่หว่านเมล็ดพันธุ์ทุกเช้า เขาไม่ได้หว่านครั้งเดียวแล้วรอเก็บเกี่ยว แต่ทำซ้ำทุกวันด้วยความเพียร และไม่นานทุ่งนานั้นก็เต็มไปด้วยข้าวอุดมสมบูรณ์ บุญก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำเพียงครั้งคราว ผลที่ได้ก็เพียงชั่วครั้งคราว แต่ถ้าเราสร้างบุญทุกเช้า ผลบุญนั้นจะงอกเงยเป็นกำลังใจให้เราอย่างยาวนาน และสิ่งที่งดงามที่สุดคือเสบียงบุญนั้นไม่เหมือนข้าวปลาอาหารที่กินแล้วหมดไป แต่บุญคือเสบียงที่ติดตัวไปได้ทุกที่ จะอยู่บ้าน จะทำงาน จะเดินทาง หรือแม้ยามเผชิญความทุกข์ บุญก็จะคอยประคองใจให้เราไม่ล้ม ให้เรายังมีพลังลุกขึ้นใหม่เสมอ ดังนั้น บุญยามเช้าไม่ใช่เพียงแค่การเริ่มต้นวันอย่างสดใส แต่คือการสะสมเสบียงชีวิต ที่จะติดตามเราไปทุกก้าว คุ้มครองเราในทุกสถานการณ์ และเป็นพลังเงียบๆที่ทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคด้วยใจสงบ บุญยามเช้าไม่เพียงเป็นเสบียงชีวิตที่พาเราเดินต่อ แต่ยังเป็นเหมือนน้ำใสที่ชำระล้างใจให้สะอาด เพราะใจของเรานั้นไม่ต่างจากภาชนะที่คอยรองรับสิ่งต่างๆตลอดทั้งวัน เมื่อวานอาจเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ความโกรธ ความเศร้า หรือแม้แต่ความผิดพลาดที่เรายังติดค้างอยู่ หากเราไม่ล้างออก ใจเราก็จะหนักอึ้ง แต่เมื่อเช้าวันใหม่มาถึง มันคือโอกาสอันประเสริฐที่จะล้างใจให้ว่าง ให้ใส ให้พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ อย่างสงบ การทำบุญตั้งแต่เช้า ไม่ว่าจะด้วยการสวดมนต์ การระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย การแผ่เมตตา หรือการกราบไหว้พ่อแม่ผู้มีพระคุณ ล้วนเป็นเหมือนการชำระคราบเศร้าหมองออกจากใจ เมื่อใจสะอาด เราจะมองโลกด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เรื่องเล็กๆที่เคยทำให้โกรธ ก็จะไม่หนักหนา คำพูดที่เคยบาดลึก ก็จะไม่ฝังใจ ความผิดหวังที่เคยทำให้ร้องไห้ ก็จะกลายเป็นเพียงบทเรียน ใจที่สะอาดคือใจที่ว่างพอจะรับความสุขเข้ามา และไม่เก็บความทุกข์ไว้นาน นี่เองคือเหตุผลที่พระอริยะเจ้าหลายท่าน ท่านสอนให้เราเริ่มต้นวันด้วยการภาวนา เพราะการภาวนาในตอนเช้าเปรียบเหมือนการล้างใจ ให้เราก้าวสู่วันใหม่ ด้วยความเบิกบาน แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่โลกภายในของเราก็ยังสงบ บุญยามเช้าจึงไม่ใช่เพียงการทำความดี แต่เป็นการชำระใจ เพื่อให้เราพร้อมที่จะเผชิญสิ่งต่างๆ ด้วยสติและปัญญา ใจที่สะอาดจะไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ง่ายๆ จะไม่หวั่นไหวต่อคำตำหนิหรือคำสรรเสริญ แต่จะมั่นคง สงบ และเปี่ยมด้วยเมตตา และเมื่อเราทำเช่นนี้ได้ทุกเช้า ใจเราก็จะค่อยๆใสขึ้น เบาขึ้น จนถึงวันที่เรารู้สึกว่า ความสุขที่แท้จริงไม่เคยอยู่ไกล มันอยู่ที่ใจที่สะอาดนี่เอง บุญยามเช้า คือการเริ่มต้นวันด้วยหัวใจที่สะอาด อ่อนโยน และเปี่ยมด้วยเมตตา ไม่ว่าจะเป็นเพียงการกราบพระ การนึกถึงพระคุณพ่อแม่ การตั้งจิตแผ่เมตตา หรือแม้แต่การยิ้มให้กับคนใกล้ตัว สิ่งเล็กๆที่เราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ นั่นแหละคือบุญ อย่าคิดว่าบุญอยู่ไกล อย่าคิดว่าต้องออกเดินทางไกลแสวงหาถึงวัดใหญ่หรือถ้ำลึก แท้จริงแล้วบุญอยู่ตรงนี้เอง อยู่ในใจเรา อยู่ในเช้าวันใหม่ที่เราตื่นขึ้นมา และเลือกที่จะเริ่มต้นอย่างมีสติและปัญญา หากทุกเช้าเราทำบุญด้วยใจที่จริง เราจะพบว่า ทั้งวันของเรามีแต่ความสงบ ความสุข และพลังที่ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค บุญนี้เองที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องว่า ประเสริฐยิ่งกว่าการจาริกแสวงบุญไปตลอดชีวิต เพราะการเดินทางไปไกลเพียงใด ก็ยังไม่ยิ่งใหญ่ เท่าการเดินทางกลับมาสู่ใจตนเอง ใจที่สงบ ใจที่สะอาด ใจที่เต็มไปด้วยเมตตา นี่คือเส้นทางแห่งบุญที่แท้จริง ดังนั้น เมื่อพรุ่งนี้เช้ามาถึง ก่อนที่เราจะลุกจากเตียง ขอให้เราเริ่มต้นด้วยการสร้างบุญเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการน้อมระลึกถึงพระรัตนตรัย การขอบคุณชีวิตที่ยังได้ตื่น หรือการตั้งจิตอธิษฐานให้ใจวันนี้เปี่ยมด้วยเมตตา เชื่อเถิดว่าบุญนั้นจะคุ้มครองเรา หล่อเลี้ยงใจเรา และเป็นแสงสว่างนำทางเราไปตลอดทั้งวัน และนี่เองคือคำตอบของหัวข้อวันนี้ว่า ตื่นเช้าเริ่มด้วยสิ่งนี้ บุญประเสริฐยิ่งกว่าการจาริกแสวงบุญทั้งชีวิต บุญที่แท้จริงไม่ต้องออกแสวงหาที่ใดไกล เพียงเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยใจที่ดีงาม นั่นแหละคือบุญสูงสุด ขอให้เช้าวันใหม่ของทุกท่าน เต็มไปด้วยบุญ เต็มไปด้วยความสงบ และเต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งธรรม ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องใด ขอให้ใจของท่านมั่นคง อบอุ่น และมีสติเป็นที่พึ่งเสมอ ถ้าเนื้อหานี้ทำให้ใจของท่านเบิกบาน หรือได้รับข้อคิดดีๆ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์และแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพื่อร่วมกันส่งต่อบุญและแรงบันดาลใจ ให้หัวใจของเราทุกคนได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริง เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ